ใส่บาตรไม่ได้กรวดน้ำแต่ตั้งจิตอุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับแล้วแบบนี้ผู้ล่วงลับได้รับไหมคะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน กูไม่เคยล่วงลับ นะ จะพูดถึงเรื่องทำบุญอุทิศมีอยู่ พระพุทธเจ้าเคยพูดไว้ ยกเอาพระพุทธเจ้ามาพูดดีกว่า อาฐานะสี่ฐานะหนึ่ง คำว่าอาฐานะสี่คือลูกหลานทำบุญอุทิศให้ไม่ได้รับ ทำไมคำว่าอาฐานะคือไม่ได้รับ มีฐานะเดียวที่ได้รับบุญอุทิศก็คือเปรต เห็นไหมนอกนั้น คือการตายเนี่ย มันปฏิสนธิทันทีหรือมันเปลี่ยนภพทันที หรือพูดง่ายๆมันเกิดทันทีนั่นแหละ เพราะมันไปเกิดแล้วเราจะทำบุญอุทิศได้ยังไงอ่ะ จริงไหม ยังไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็น มนุษย์ เกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นพรหมอะไรอย่างเงี้ย จริงไหมมีฐานะเดียวที่รับบุญอุทิศนั่นคือเปรต เป็นภูมิที่เปรตก็มีหลายประเภทที่รับไม่ได้ก็มีนะ จำไว้แต่ฐานะเดียวคือรับบุญอุทิศได้คือเปรตนอกนั้นไม่ได้ แต่มันไม่ได้ส่งผลเสีย มันคนที่ทำนั้นแหละได้ เข้าใจไหมคนที่ทำบุญแสดงความกตัญญูกตเวทีจิตใจก็จะเจริญขึ้นท่านถึงไม่ห้ามไง จริงไหมระลึกถึงบุญคุณอะไรพ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเรา ใช่ไหมการทำบุญอุทิศเนี่ยมันได้แก่คนที่ทำนั่นเองนะ